อีกไลน์หนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้คือ All New Isuzu นะครับ มีปัญหาตรงไฟเลี้ยวมันเลี้ยวเองอัตโนมัตินะครับ จะเป็นการกระพริบ ประมาณนี้นะครับ การแก้ของผมนะครับ ก็ การการแก้เฉพาะหน้านะครับ คือการ ปรับนะครับ ระดับพวงมาลัย นะครับ ตอนนี้ก็หายแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา เมื่อกี้ก็คือมันมีอาการไฟกระพริบหนักนะครับ ก็คิดหาสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะหนูหรือเป็นเพราะ อะไรหรือเปล่านะครับ วันนั้นก็คือมีพี่เขามายืมรถนะครับ แล้วก็กลับมาเนี่ยผมก็มาขับต่อ แล้วก็มีอาการไฟกระพริบนะครับ เน้นย้ำนะครับ มันมันจะพริบกระพริบแค่ด้าน ด้านขวานะครับ มันกระพริบด้านขวา มันจะเสียงดัง มันจะไม่เหมือนเรา ตีไฟเลี้ยวมันจะติ๊กตอกติ๊กตอกแค่นั้นนะครับ แต่อันนี้จะเป็นการกระพริบแบบ แต่บางทีมันก็กระพริบเอง หรือบางทีมันก็ไม่กระพริบนะครับ เวลาเราขับอยู่เงี้ยก็คือมันมีการกระพริบ นะครับทำให้เราสับสนหรือ ผู้ ใช้รถใช้ถนนที่อยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังเราเนี่ยทำให้เขาสับสนได้นะครับ ก็ การแก้ไขเฉพาะหน้าก็คือต้องปรับพวงมาลัยนะครับ ปรับระดับพวงมาลัยนะครับ ขึ้น หรือลงนะครับ ก็ได้นะครับ จนกว่ามันจะหายนะครับ นี่ก็คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับสำหรับ All New Isuzu นะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ถ้าหากเป็นประโยชน์ยังไงกับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ ถ้ามีปัญหา คล้ายๆกันก็สามารถที่จะลองปรับดูก็ไม่เสียหายนะครับ ก็แค่ปรับระดับพวงมาลัยเฉยๆนะครับ มันจะ แก้ไขได้ก็ ถ้าหากแก้ไขไม่ได้ก็เข้า ไปซ่อมนะครับ อาจจะเป็นปัญหาดีเลย์เสียหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีแก้ก็คือปรับระดับพวงมาลัยนะครับ นะตอนที่พี่เขายืมยืมรถไปก็น่าจะเอาไปปรับพวงมาลัยนะครับทำให้ผิดตำแหน่งหรือไฟมันจะอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ แต่มี อ่า อ่า คนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้ปรับพวงมาลัยมันจะหายนะครับ ผมก็ลองปรับดูเออมันหายจริงนะครับ นะก็ เอาไปลองใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ